1 2 3
นี่ไปก่อน
โอเคไปเลยลุยไป ไปถึงนู่นแล้วครับถึงนู่นแล้ว โอ้มาแล้วครับโอ้โหเดี๋ยวครับขอสัมภาษณ์นะครับขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สุดยอดไหมเสียวไหมครับเสียวไหมเสียวไหม
สุดยอดเสียวอยู่
เสียวมากไหม
เสียวมากเลย
โอ้โห เป็นไงครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับขออนุญาตสัมภาษณ์นะครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุก โอ้โห แรง ครับตอนนี้เราอยู่ที่เดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คนะครับถึงแล้ว ถึงแล้วนะครับเดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คครับ ถึงแล้ว เดี๋ยวเราหาที่จอดรถกันนะครับ ตอนนี้เราได้มาถึงแล้วนะครับสวนน้ำเดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คนะครับ นี่ครับคือเดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คนะครับ เราต้องมา แลกคูปองนะครับเราจะแลกคูปองที่ตรงนี้ แลกคูปองที่ตรงนี้แล้วก็ มาเช่าชุดนะครับเราจะเช่าชุด ว่ายน้ำนะครับจะเป็นชุดว่ายน้ำนะครับ เช่าชุดว่ายน้ำที่ตรงนี้นะครับมีชุดว่ายน้ำนะครับ อัตราค่าเข้าชุดก็จะอยู่ที่ตรงนี้แล้วนะครับมีค่าเช่า ผู้ชาย 40 บาทนะครับมัดจำ ผู้หญิง60 บาทนะครับมัดจำ200ของยาง30มัดจำ70ประมาณนี้นะครับ นี่ครับค่าเช่าชุดว่ายน้ำ ก็จะมีค่ามัดจำแล้วก็มาเอาค่ามัดจำคืนนะครับ ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันต่อ มาเปลี่ยนชุดกันที่นี่นะครับ นี่พอดีผมได้เปลี่ยนชุดเรียบร้อยแล้วนะครับเปลี่ยนชุด จะเป็นห้องน้ำมีล็อกเกอร์มีนะครับถ้ามีล็อกเกอร์ก็จะเป็นเราต้องเช่านะครับ เช่าล็อกเกอร์เช่ากุญแจไป เรา ไปนะครับนี่คือทางเข้านะครับ ทางเข้าไปเลย เดอะรีสอร์ทนะครับ at สวนผึ้ง นี่ครับมาถึงทางเข้าแล้ว ก็มีคนอยู่ยังไม่เยอะนะครับคนไม่ค่อยเยอะหรอกเพราะว่า ไกลกรุงเทพเนาะ พร้อมเลยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไปนี่ครับนี่ครับสไลเดอร์ตรงเหลืองๆเนี่ย แล้วเราจะขึ้นนู้นแล้วก็ยาวๆนู้น วันนี้เราจะเก็บให้หมดทุกที่นะครับ จะเก็บไปตกหมดทุกจุดเลย ตอนนี้เราอยู่บริเวณ จุดสูงที่สุดของ สวนน้ำเดอะรีสอร์ท วอเตอร์พาร์คนะครับ เราจะเห็น บริเวณทั้งหมดนะครับมุมสูงเลย มุมสูงนะครับที่นี่มุมสูง เมื่อกี้ผมก็ จัดไปแล้วครับจุดนี้ตัวเหลืองๆนี้ นู่นครับ ไอ้สีเหลืองๆเขียวๆนู่นน่ะตัวสนุกอีกจุดหนึ่งนะครับสไลเดอร์ตรงนู้น แล้วก็ฝั่งนู้นก็จะเป็น ทะเลเทียมทะเลเดือดอยู่ฝั่งโน้นครับอีกฝั่งโน้น นี่ครับ เมื่อกี้เราเดิน เราจอดรถตรงโน้นนะครับ ตรงโน้นเราจอดรถตรงโน้นแล้วก็ เดินมามีจุดชมวิวถ่ายรูปตรงโน้น ผมอยู่ที่ อันนี้เขาเรียกฐานอะไรนะ เขาเรียกอะไรสไลเดอร์นะครับสไลเดอร์ ที่เป็นนี้นะครับ โอเคนะครับพร้อมลุยครับผม โอเค ดีนะครับ โอเค เอาสนุกเลยครับผมสุดยอดเลย โอเค เดี๋ยวเลยครับผมสุดยอดเยี่ยมครับผม โอเคครับพร้อมลุย พร้อมลุย ครับมันจะเป็นสี เป็นแบบนี้โอ้โหนะครับสีสวยมาก เดี๋ยวผมจะลุยเลยนะครับ ไปเจอกัน 1 2 3ประมาณนี้ครับประมาณนี้ โอเคครับผม สุดยอด ขอบคุณครับเมื่อกี้ผมลงมาจากนู้น ขึ้นบันไดนะครับเพื่อที่จะ ลงสไลเดอร์ตัวที่ชันๆนี้นะครับ โอเค ถึงแล้วครับ บริเวณสไลเดอร์นะครับ นี่ครับมือหนึ่งครับ มือหนึ่งมือโปร หลายรอบแล้วโอเค โหด ให้ไปก่อน
รีบไปก่อน
โอเคไปเลยลุยไป ไปถึงนู่นแล้วครับถึงนู่นแล้ว โอ้โหเร็วมากนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะ ไปด้วยกัน 1 2 ถึงแล้วครับ โอ้สุดยอดไหม
สุดยอดเลย
สุดยอดเลย
เคยเล่นมา3 รอบ 4 รอบแล้ว
โอ้โห แล้วมาครั้งที่3แล้วนะครับ มาครั้งที่3แล้วนะครับสำหรับตัวนี้ สุดยอดมากครับตัวนี้ตัวชันเนี่ยเด็กเล่นได้สีแดงๆกับสีฟ้าๆนะมันจะแบบมันจะไม่เร็วไม่ค่อยได้หวาดเสียวเท่าไหร่ เอาอีกรอบหนึ่งไหม
เอาอีกรอบก็ได้
เอาตัวไหนตัวไหน
ตัวนี้สีฟ้า
อันเร็วนะ อันสีฟ้าเหรอโอเคทั้งสีฟ้าไปด้วยกันพร้อมกัน2คนนะโอเคครับเดี๋ยวเราจะลง ไอตัวนี้นะครับสีฟ้า เป็นสไลเดอร์สีฟ้านะครับ เนี่ย ตามพ่อมาเลย จะติดเลยนะ
เดี๋ยว
ผลักพ่อหน่อย
ไปเลย
ไปเลย
ไม่ค่อยเร็วเลยอ่ะ ช้ามาก
เร็วไหม
ช้า
ช้าเหรอ
ช้าจริงๆเลย
ก็ร้องหน่อยสิ ร้องให้มันสมจริงหน่อย
ไม่
ร้องให้มันสมจริงมันน่ากลัวหน่อยสิ อันนี้ก็ร้องหน่อยสิลูก
ไม่อ่ะ มันไม่น่ากลัวเลย
ฮะ
วิ่งวิ่งวิ่ง
โอเคนะครับ ตัวสีฟ้านี่เรียบร้อยครับผม อีกหนึ่งฐาน ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลเทียมนะครับ เข้ากล้องเลยสิ ตอนนี้เราอยู่ที่ทะเลเทียม ทะเลเทียมครับ ครับทะเลเทียม เดอะรีสอร์ทสวนผึ้งนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะเดินไปที่ ทะเลเดือดใช่ไหม เราจะไปทะเลเดือดก่อนนะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ครับเพราะว่าอากาศหนาวหนาวแล้วก็คนก็ไม่ค่อยมาเล่นน้ำกัน คนส่วนน้อยครับวันนี้คนไม่เยอะ มีบ้านผีสิงมีอะไรหลายๆอย่างให้เล่นนะครับที่นี่ บรรยากาศนะครับ เรากำลังเดินไปทะเลเดือดนะครับตอนนี้ก็ถึงแล้ว นี่ครับทะเลเดือดมาแล้วถึงแล้วนะครับ เป็น คลื่นยักษ์นะครับคลื่นทะเล แบบ โหดร้ายมากนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะโหดร้ายแค่ไหน มาดูเลยครับ นี่ครับ ถึงแล้ว โอ้โหคลื่น ยิ่งกว่าคลื่นทะเลครับทะเลเดือดครับ สมชื่อทะเลเดือดหรือเปล่า สมชื่อทะเลเดือดนะครับเราดูกัน ว่ายน้ำเป็นปะเนี่ย ฮะ ว่ายน้ำเป็นไหม โอ้โห นะครับทะเลเดือด โอ้คลื่นแรงมากนะครับ คลื่นซัดแรงมากนะ ต้องระวัง ต้องระวังอ่ะ ต้องระวังนะครับ แต่เราลงมา ถ้ามันลึกมากก็ไม่ต้องลงมานะ โอ้โหนี่ครับทะเลเดือด ผมชื่อเหรอผมชื่อไหม โอ้โห คลื่นครับ คลื่น เป็นคลื่นทะเลนะครับ โอ้โหโอ้โห โอ้โห มันจะดูดคนนะ
ตรงนี้หนูยืนไปได้ลูกตรงนี้ยืนได้เอาตรงที่ยืนได้อะไรวะ
กล้าลงป่ะ เอาแค่พอดีพอนะ โอ้โห ลองมุดน้ำไหม มุดน้ำใต้ทะเลนะ แล้วเรามุดน้ำนะมุดน้ำแล้วมองกล้องนะ โอเคนะ มุดน้ำลองหนึ่งสอง ยอดนะครับทะเลเนี่ย โอ้โหแรงจริงแรงจริงแรงจริง โอ้โห ยอดนะครับ ทะเลเดือดที่เดอะรีสอร์ท วอเตอร์พาร์คสวนผึ้งนะครับ สุดยอดมากครับตรงนี้ถือว่าสนุกแล้วสนุกมากนะครับ นี่นะครับกองทัพต้องเดินด้วยท้องครับ นี่ โอ้โหหลังจากเล่นมาเหนื่อยๆนะครับ กินก่อนเลยมันคืออะไรเนี่ย กะเพราไข่ดาวเอาไข่ดาวนะครับส่วนอันนี้ก็เป็นอะไร กะเพราไข่ดาวเหมือนกัน มีลูกชิ้นแล้วก็มี ครับส้มตำ ก็จะเป็นตำซั่วเลย ตำซั่วมีไก่ทอดมีลูกชิ้นนะครับ เฮ้ย นี่ครับเรากินกันอยู่ตรงนี้เลยไอ้เหลืองๆนี่เลยโหดๆเนี่ย เดี๋ยวผมจะดำน้ำประมาณ เมตรกว่านะเกือบ2 เมตรนะครับ กลับลึกๆนะ ลงไปลึกๆนะนานๆนะ
หนึ่ง
1 2ไป ลงมาลึกๆสิ โอ้ยจะตายแล้วไม่ตายแล้วไป เดี๋ยว เราจะขึ้นอันยาว รอบที่3แล้ว รอบที่3ส่วนรอบนี้รอบกี่ครั้งแล้ว
สี่รอบที่สี่แล้วตรงเนี้ย
สี่รอบที่4 แล้วเหรอโอเคพอจะรอบที่3นะ บรรยากาศ รอบๆนะครับเป็นภูเขาล้อมรอบเลยครับ ภูเขาล้อมรอบเดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คครับภูเขาล้อมรอบเลย
ไปครับ
เห็นครับลุยครับ รอบที่3แล้วครับวันนี้ ตัวนี้นะครับ ไปดู รอบที่3แล้ว นี่ครับลุย ลุยไป สุดยอดครับนี่กำลังมาครับ รอชมกัน เราดูกันเลย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว โอ้โห เป็นไงครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างครับขออนุญาตสัมภาษณ์หน่อยครับเป็นไงบ้างครับสนุกไหมครับ
สนุกครับ
สนุกครับโอ้โหเป็นไงเสียวไหมเสียวไหม
ไม่เสียวไม่เสียว
ไม่เสียวเลยเหรอโอ้โหชิลมากเลยเหรอ
ใช่
โอ้โหสุดยอดครับครับ
ก็เคยเล่นมาหลายรอบแล้ว
นู่นอะ เรามาจากโน่นนะครับโอ้โหรอบกี่ครั้งแล้วเนี่ย
รอบที่สี่ค่ะ
รอบที่สี่เฉพาะวันนี้นะเฉพาะวันนี้นะครับ4รอบแล้วนะครับ แต่เรามาเดอะรีสอร์ทนี่ครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครั้งที่สาม
ครั้งที่3แล้วนะครับเรามาที่เดอะรีสอร์ทสวนผึ้งวอเตอร์พาร์คนี่ครั้งที่3แล้วนะครับโอเค พอดีเรียบร้อยแล้วครับพอดีเอากางเกงมาคืนนะครับแล้วก็ เอา ไปรับเงินคืนครับ กางเกงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เงินที่เรา ซื้อคูปองไว้ก็มารับคืนที่นี่นะครับ โอเค รับคืนแล้วแล้วก็ เดินทางกลับ แล้วก็เดินทางกลับนะครับ เราจะเดินทางกลับแล้วก็ ไปชมวิวนิดนึง นี่นะครับ เดอะรีสอร์ทวอเตอร์พาร์คนะครับ มันไม่ใช่ฤดูมัน
จะคุยทำไม
เดินเล่นครับ
อะไร มันนะมันนะ เนี่ยโทรศัพท์ถ่ายก็ได้
นี่ครับ ชมวิวนิดหน่อย เอาดิเป็นคนช่างภาพก็ได้เอา อันนี้เป็นช่างภาพอยู่หรอกเอาถ่ายให้แม่หน่อย
ไปแล้ว
<laughs> บรรยากาศสวยๆครับบรรยากาศดีๆอันนี้ฮิปโป ไปดูฮิปโปถ่ายฮิปโปกับแม่ เห็นฮิปโปมันจะเห็นหมดทุกตัวเลยนะ
เห็นหมดทุกตัวต้องแบบนี้
ตั้งกล้องตั้งกล้อง บรรยากาศดีๆครับที่เดอะรีสอร์ทนะครับวันนี้ จบทริปด้วยการ ถ่ายภาพเล็กๆน้อยๆ ก็เป็นรีสอร์ทที่ อยู่ท่ามกลางหุบเขาเลยนะครับ มีภูเขาล้อมรอบนะครับภูเขาล้อมรอบหมดเลย นะครับฝั่งด้านนี้ก็เป็นภูเขาครับภูเขาล้อมหมดเลย โอเคครับถ้าชอบก็กดไลค์กด ติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ นี่ครับเราจะได้ สับปะรดกินแล้วครับ7 กิโล 100นะครับ เอาใหญ่ๆไปเลย
ใหญ่พอไหม ยัง ได้ไหม
อุ้ยไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ถูกมันไม่ใช่ต้องใหญ่กว่านี้อีก
ต้องใหญ่กว่านี้ใช่ไหมได้ ได้อยู่ข้างล่าง ลูกนี้เป็นไงสวยนะลูกเนี้ย นี่ลูกนี้ดีกว่าลูกนี้สวย ได้ไหม นิดนึง ขาดใช่ไหม ไม่เป็นไรอ้าวแถมลูกนี้ไปให้ลูกนี้เกินอยู่แล้ว
ขาด ขาด โอเคแถมอีกเกินอยู่แล้วโอเค นี่นะครับ อันนี้ใหญ่มากนะครับ3ลูกนี้เกือบ8 โล7 โลกว่า อันนี้อีก จัดไปครับ โอ้โห ทั้งซื้อทั้งแถม ไม่รู้
จะได้หมดจะได้กลับบ้าน
จะได้กำไรหรือเปล่าไม่รู้แม่ค้าเนี่ย หรือว่าของปลูกเอง
ไม่ได้ปลูกมาซื้อต่อพี่สาวมา
อ๋อ โอเคต่อพี่สาวมาขาย
กำไรค่านมหลานนิดหน่อย
ครับครับ นี่จัดไป จัดไปครับ
ร่มขาวพลาสติกเฟอร์นิเจอร์ไม้สักไม้มะค่าไม้ดอก
ไปเลย ขึ้นรถเลย
สีสันสวยงามหลากหลายสาย
8-9 กิโล
อีกมากมายภายใน
7 โล 7 2 14อาจจะ15-16 โลหน่อยแล้วนี่ สองถุงเลย
แถมด้วยแล้ว
<laughs> ทั้งซื้อทั้งแถมทั้งแจก
แถมด้วย
สุดยอดครับแม่ค้าใจดีมาก โอ้โหสุดยอดจริงๆ
ไอ้นี่ขาดทุนไม่เป็นไรต้องการชื่อเสียง
<laughs> โอ้โหแน่นอนครับเดี๋ยวลง YouTube อีกแล้วนะครับนี่ สุดยอดครับ คลิปเรา สับปะรดสวนผึ้ง จัดไปครับเกิน ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ